ราเมศ เชื่อรัฐบาลรู้ความจริงดีที่สุด ทักษิณ คุยชนกลุ่มน้อยพม่าชี้ แนว เนื้อเดียวกันกับรัฐบาลอย่าปัดความรับผิดชอบ จี้ราชทัณฑ์คุมประพฤติตรวจสอบทำผิดข้อห้ามหรือไม่ นายราเมศ รัตนชวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์กล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีพบกับชนกลุ่มน้อยในเมียนมาว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ หากมีการดำเนินการโดยใครคนใดคนหนึ่งซึ่งไม่มีตำแหน่งใดในรัฐบาลไปดำเนินการก็จะเสียหายได้รัฐบาลต้องตอบว่านายทักษิณไปในฐานะอะไร เหตุผลสำคัญคือทุกคนทราบดีว่านายทักษิณกับรัฐบาลเป็นเนื้อเดียวกันนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีอีกหลายคนต้องไปกราบไปไหว้ฉะนั้นความสัมพันธ์กับรัฐบาลต้องฟังเป็นยุติว่ารัฐบาลปัดออกไม่พ้นตัวแน่นอนที่สำคัญนายทักษิณเป็นเจ้าของพรรคเพื่อไทยตัวจริงที่เป็นพรรคแกนนำรัฐบาลรัฐบาลจะปฏิเสธความรับผิดชอบไม่ได้อย่างแน่นอน เรื่องสำคัญเช่นนี้ต้องระวังเป็นกรณีพิเศษเพราะประเทศไทยมีกรอบของอาเซียนในการดำเนินการเป็นหลักหากจะตอบว่าไปในฐานะส่วนตัวเองแล้วถ้าเกิดความผิดพลาด เฉพาะนายทักษิณจะรับผิดชอบไหวอย่างไรเชื่อว่ารัฐบาลรู้ความจริงดีที่สุด อย่าให้นายทักษิณเอาประเทศไทยไปตอบสนองความต้องการแสดงอำนาจบารมีในเรื่องที่จะมีผลกระทบต่อประเทศไทยในวันข้างหน้ารัฐบาลต้องคำนึงถึงผลกระทบต่อประเทศเป็นสำคัญด้วยโฆษกปชป.กล่าว นายราเมศกล่าวต่อว่าในประเด็นการพักโทษของนายทักษิณที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมราชทัณฑ์และกรมคุมประพฤติซึ่งมีข้อห้ามในการประพฤติตนกำหนดไว้อยู่แล้วและการจะเดินทางออกนอกเขตพื้นที่เชื่อว่าเจ้าหน้าที่จะต้องมีข้อมูลทั้งหมด ดังนั้นจึงขอเรียกร้องให้ทั้งสองหน่วยงานตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ละเอียดตามหน้าที่ที่กฎหมายกำหนดไว้แล้วออกมาตอบสังคมด้วยว่าความจริงเป็นอย่างไร